ก้มลงมาเป่าดิ
ได้
Thank you so much.
สวัสดีวันจันทร์ครับทุกๆคนนะครับ วันนี้มาทำงานตามปกตินะครับ ช่วงพักเที่ยงนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณครูผู้ช่วยทุกคนนะครับ ที่ชวนมากินข้าว ฉลองวันเกิดของครูอ้นในวันนี้นะครับ 3 มีนาคม 2568 นะครับ เป็นวันเกิดของครูอ้นในปีนี้นะครับ โอ้ my gosh นะครับ เวียนมาพบอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่พามากินข้าวเที่ยงนะครับ ที่พิซซ่าเตาถ่านที่ท่าใหม่ของเรานี่เองนะครับ เป็นความทรงจำเป็นความสุขอีกหนึ่งวันที่ได้ร่วมฉลองกินข้าวกับทุกๆคนเนื่องในวันเกิดในปีนี้นะครับ ยังไม่พอนะครับ วันนี้หลังจากเลิกงานนะครับ ก็อยากได้บรรยากาศชิลๆที่ริมทะเลนะครับ อยู่ท่าใหม่ อยู่ใกล้ทะเลแค่นี้นะครับ ก็มากินข้าวกันต่อที่ทะเลนะครับ วันนี้มาแบบสบายๆนะครับ ปูเสื่อนั่งกินริมชายหาดเลยก็ว่าได้นะครับ บรรยากาศดีในช่วงเย็นที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับคุณก็ถ่ายเอาวิวเอาบรรยากาศไปนะครับ เป็นความทรงจำอย่างที่บอกนะครับ วันนี้ฉลองที่ทะเลแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็โทรมาอวยพรเนื่องในวันเกิดของปีนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่มาอวยพรวันเกิดด้วยนะครับ
Day ครูก้นก้นก้นใหญ่ Happy birthday to you
Happy birthday
ใกล้ๆใกล้ๆก้มลงมาเป่าดิ
ได้
Thank you so much. เอ้ยจะร้องไห้
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีวันอังคารครับ วันนี้มาทำงานตามปกตินะครับ อากาศแจ่มใสแต่เช้าแต่เหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยนะครับ บรรยากาศที่โรงเรียนก็เงียบเหงานะครับ นักเรียนไม่มาแต่ก็มีมาบ้างเป็นบางคนนะครับ เช้านี้ครูอ้นเติมพลังด้วยน้ำหวานแก้วแรกตั้งแต่เช้าเลยนะครับ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ เหงื่อออกจะเดินมาเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ที่หน้าโรงเรียนนะครับ มีร้านค้ามาขายเยอะเลย เพราะว่าเขามีการมาแข่งกีฬาที่โรงเรียนนะครับ เราก็ออกไปหาอะไรกินนะครับ วันนี้ก็ได้กินเคฟคุณลุงนะครับ ใส่3ไส้3อย่าง 25 บาทเอง ระหว่างที่รอเคฟนะครับ มาเจอน้องแฝด2คนนะครับ มาแอบถ่ายครูด้วยนะนี่ ถ่ายคืนเลยเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ได้กินเคฟนะครับ ไส้หมูหยองลูกเกดแล้วก็พริกเผานะครับ อันใหญ่มากนะครับ 25 บาทเองนะครับ วันนี้ทำเกรดกันนะครับ หลังจากสอบเสร็จก็มาทำเกรดเพื่อที่จะให้ทันส่งนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นหลังจากเลิกงานมารับพัสดุนะครับ โอ้ my gosh ได้อะไรมาอีกแล้วเนาะนะครับ กล่องใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยนี่ต้องแบกกลับบ้านเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวมาติดตามชมกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ หลังจากที่กลับไปถึงบ้านเสร็จแล้วก็ออกไปหาอะไรกินนะครับ ถึงเวลากินก็ต้องไปกินนะครับ เมนูเดิมนึกไม่ออกบอกไม่ถูกยำหมี่กรอบอีกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เบื่ออาหารผัดๆทอดๆพอสมควร แต่ว่าก็ต้องกิน อยู่วนเวียนอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยของหวานสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีวันพฤหัสครับทุกๆคนนะครับวันนี้ก็มาทำงานตามปกติในตอนเช้านะครับที่โรงเรียนของเราทุกวันนะครับคุณครูยังไม่ได้ปิดเทอมในเช้าวันนี้นะครับบรรยากาศทั่วไปของเรียนก็สดชื่นแจ่มใสกับบรรยากาศในช่วงเช้าๆนะครับ พอสายมาก็รู้สึกร้อนนะครับเพราะเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเต็มที่แล้วนะครับวันนี้ที่โรงเรียนมีคณะศึกษาดูงานมาที่โรงเรียนของเรานะครับก็ต้อนรับกันไปที่ห้องโสตทัศนศึกษาของเราในวันนี้นะครับแล้วก็นักเรียนม.2 มาสอบพิซซ่าในวันนี้เจอรังนกตกนะครับมาถามครูว่าครูอ้นกินรังนกไหมก็นึกว่าของกินที่ไหนได้มันเป็นรังนกนี่เองโธ่แล้วใครจะไปกินนะครับ นักเรียนสอบเสร็จนะครับมาเจอกันก็ทักทายกันไปทำข้อสอบได้ไหมได้สอบว่างั้นนะครับก็เป็นกำลังใจรอลุ้นผลสอบก็แล้วกันครับถัดมาที่ครูพลอยกับครูแนนนะครับกำลังทำที่ เปนอนนะครับให้กับครูแนนแต่ว่าปรากฏว่ามันน่าจะนั่งไม่ได้นะครับก็เปลี่ยนไปเที่ยงนี้นะครับไปกินเย็นตาโฟร้านนี้นะครับเย็นตาโฟเจ๊นางที่ท่าใหม่นะครับเป็นร้านที่ให้เยอะมากนะครับชามใหญ่เบ้อเร่อเทอราคา 50-60 บาทเองนะครับกินแทบจะไม่หมดนะครับก็กินเส้นปลาโฟวันนี้อิ่มจุกๆไปเลยใครมีโอกาสก็ลองไปชิมดูนะครับน้องหมาไซบีเรียนนะครับนอนหลับมีการจามโชว์ให้เราอีกนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลวันนี้นะครับไม่ได้ค่อยถ่ายอะไรเยอะนะครับแต่ก็มาให้ดูอีกหนึ่งคลิปในวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ครับทุกๆคนนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ 7 มีนาคม 2568 นะครับครบรอบ 1 ปี 4 เดือนของครูอ้นแล้วนะครับที่มาอยู่ที่โรงเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์ราชนุกูลนะครับหลากหลายเรื่องราวนะครับได้เริ่มต้นขึ้นที่นี่ในการเป็นครูมัธยมของครูอ้นนะครับจากการเป็นครูอาชีวะมาหลายสิบปีนะครับแล้วก็มาเป็นครูมัธยมนะครับได้ปรับเปลี่ยนตัวเองหลายอย่างแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับทุกคนต้องเจอการเปลี่ยนแปลงเมื่อเจอการเปลี่ยนแปลงทุกคนก็จะต้องปรับตัวนะครับช่วงนี้นะครับครูอ้นอยู่มา1ปี4เดือนแล้วนะครับก็ได้ผ่านกิจกรรมผ่านงานต่างๆของเรียนมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับแต่ก็ยังมีหลายเรื่องที่ครูอ้นก็ยังไม่เข้าใจมากนะครับยังคงต้องเรียนรู้ต่อไปพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับขอบคุณนักเรียนขอบคุณเพื่อนร่วมงานขอบคุณคุณครูทุกคนนะครับที่คอยให้ความช่วยเหลือตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็มีความสุขทุกครั้งนะครับที่ได้มาทำงานทุกๆวันครับความสุขและก็ความสนุกก็ได้เกิดขึ้นที่นี่นะครับได้ร่วมกิจกรรมสนุกสนานนะครับเต็มที่ไปกับทุกคนไปกับนักเรียนทุกคนนะครับได้ความสนิทคุ้นเคยกันมากขึ้นกับเด็กๆม.1 ม.2 แบบนี้นะครับตัวเล็กๆนะครับก็เริ่มสนิทกันเริ่มคุยกันรู้เรื่องในหลายๆอย่างก็มีความสุขดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเพื่อนร่วมงานนะครับทุกๆคนที่ ช่วยกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันปรึกษาซึ่งกันและกันนะครับก็เป็นความสุขมากที่ได้อยู่ที่โรงเรียนท่าใหม่วันนี้ครบรอบ1ปี4เดือนครับ สวัสดีครับทุกๆคนนะครับเดือนมีนาคมเป็นเดือนเกิดของครูอ้นนะครับก็เลยให้ของขวัญวันเกิดตัวเองในปีนี้1ชิ้นนะครับเป็นอะไรมาดูกันเลยนะครับได้รับมาแล้วนะครับสั่งมาอย่างรวดเร็วนะครับวันที่ 3.3 พอดีนะครับผ่านช่องทางออนไลน์นะครับก็เช็คของออกมาได้ครบถ้วนดีนะครับนั่นก็คือเก้าอี้นั่งนะครับสำหรับเล่นคอมพิวเตอร์อยู่ที่ห้องก็แล้วกันนะครับเปลี่ยนใหม่ให้ตัวเองนะครับซื้อราคาที่ไม่ได้แพงมากแล้วนะครับราคาดีเลยนะครับเอาแบบพอใช้ได้นะครับแต่ปวดหัวมากกว่าการเลือกสีนะครับจริงว่าจะเอาสีแดงนะครับแต่สุดท้ายก็เลือกสีดำนะครับปวดหัวการเลือกสีเก้าอี้นั่นก็คือการประกอบนะครับจริงๆมันก็ประกอบไม่ยากหรอกแต่เราเองนะครับค่อนข้างที่จะลำบากในการประกอบลองผิดลองถูกอ้าวนะครับงมมันอยู่เกือบชั่วโมงนะครับค่อยๆประกอบไปไม่เร่งไม่รีบนะครับทุกครั้งที่ซื้อของมาแล้วต้องประกอบเองนี่รู้สึกกดดันมากนะครับแต่ว่าก็วิธีการประกอบเขาก็มีมาให้ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับแล้วก็ประกอบไปตามที่เขามีบอกนะครับสุดท้ายก็สำเร็จนะครับวันนี้ได้เก้าอี้นั่ง1ตัวแทนตัวเก่าที่ห้องไปนะครับนั่งสบายนิ่มๆแบบนี้นะครับก็ซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองนะครับไม่มีใครซื้อให้เราก็ซื้อเองเนื่องในวันเกิดของเรานะครับนั่งสบายดีตามราคานะครับที่ได้มาก็ไม่ได้แพงมากนะครับก็ถือว่าจับต้องได้นะครับสวยงามสีดำล้วนแบบนี้นะครับก็อย่างที่เห็นในวิดีโอเลยนะครับวันนี้ก็จบไปอีกหนึ่งงานนะครับเอามาตั้งไว้ที่โต๊ะคอมพิวเตอร์ของเราในวันนี้นะครับนั่งสบายสุดๆเลย สวัสดีวันอาทิตย์ครับทุกๆคนนะครับเมื่อวานไปซื้อของใช้นะครับก็แวะที่คาเฟ่ของร้านสะดวกซื้อแห่งนี้นะครับได้มา2แก้ว60 บาทนะครับก็เลยใส่ตู้เย็นไว้กินอีกหนึ่งวันนั่นก็คือวันนี้วันอาทิตย์นะครับตื่นเช้ามากินข้าวกินอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็เลยมาเทกินนะครับน้ำแข็งเกาะกันแข็งพอสมควรเพราะใส่ตู้เย็นไว้ก็ทุบๆหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็นำมาเทใส่แก้วนะครับอากาศค่อนข้างที่จะร้อนวันนี้ดื่มอะไรเย็นๆนะครับสักหน่อยก็น่าจะสดชื่นขึ้นมานะครับนี่เขาแยกน้ำแยกน้ำแข็งมาให้ด้วยนะครับเพราะว่า2แก้ว60 บาทตกแก้วละ30 บาทก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ครูอ้นกิน น้ำหวานชาเย็นของคาเฟ่ร้านนี้ด้วยนะครับก็เป็นยังไงก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับครูอ้นเองนะครับวันนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับภารกิจทำความสะอาดบ้านแล้วก็ทำงานบ้านยังมีคงมีอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือนะครับวันนี้ล้างตู้เย็นหน่อยนะครับกดละลายตู้เย็นเจอน้ำแข็งพันปีนะครับต้องเจอแบบนี้นะครับเปิดพัดลมเป่าไปเลยนะครับใช้เวลาไม่ถึง20นาทีน้ำแข็งก็ละลายหมดแล้วแล้วก็นำออกมาทิ้งนะครับเพราะว่าถ้าจะรอให้มันละลายเองเราอาจจะต้องเสียเวลาไปเกือบครึ่งวันเลยทีเดียวนะครับหนาไม่หนาก็ดูนี่นะครับประมาณ2เดือนได้ที่ไม่ได้กดละลายตู้เย็นนะครับต้องหมั่นเช็คด้วยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้กินไฟแล้วก็มันปิดไม่ได้ด้วยนะครับเพราะน้ำแข็งมันเกาะเยอะนะครับตกเย็นมาออกไปซื้อของกินที่ตลาดนะครับแล้วก็ไปซื้อที่ห้อยของมานิดหน่อยนะครับว่าต้องเก็บสายไฟเก็บอะไรในห้องหน่อยก็ไปซื้อมาสำหรับวันอาทิตย์วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ